คุณวันชัยพิพัฒน์สมุทร อุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดนิทรรศการสัญจร อัตลักษณ์สร้างสรรค์ ซึ่งการจัดนิทรรศการในครั้งนี้ คุณวันชัยก็หวังว่าจะได้เป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ที่ได้ผลสำเร็จจากการศึกษาวิจัยด้านอัตลักษณ์ ประจำแต่ละภูมิภาค และถ่ายทอดกรณีศึกษา ผลงานการออกแบบภายใต้โครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเป็นการสร้างแรงบันดาลใจแก่นักออกแบบ ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ผู้ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการผลิตเชิงวัฒนธรรม รวมถึงผู้ที่สนใจทั่วไป จะได้นำเอาแนวคิดเหล่านี้ไปปรับใช้เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าและบริการ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของไทยให้ก้าวไกลสู่สากลต่อไป ภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย มีการเสวนาถึงกรณีศึกษา การนำอัตลักษณ์ไปประยุกต์สู่การออกแบบที่น่าสนใจ และหยิบยกอัตลักษณ์ของภาคเหนือมานำเสนอ จากผู้เชี่ยวชาญด้านอัตลักษณ์ทางศิลปวัฒนธรรม และแน่นอนกับนิทรรศการการออกแบบของผู้ประกอบการทั้ง สี่ ภูมิภาค ที่มานำเสนอแนวคิดและความเป็นมา ก่อนจะมาเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบทั้ง ยี่สิบ ผลงาน ให้ผู้เข้าร่วมงานได้รับฟัง นิทรรศการสัญจรอัตลักษณ์สร้างสรรค์ครั้งนี้ จัดขึ้นณลานโปรโมชั่นชั้น สาม อุทยานการค้ากาดสวนแก้ว